สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับ ล็อกเก็ตกรมหลวงชุมพรนะครับ ออกที่วัดถ้ำโพงพางนะครับ จังหวัดชุมพรปี 2552 นะครับ ตรงนี้เป็นล็อกเก็ตพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นนี้จะมี เป็นล็อกเก็ตรูปเกจิด้วยนะครับ แล้วก็มีพิมพ์ใหญ่ แล้วก็มีพิมพ์เล็กนะครับในส่วนของล็อกเก็ตกรมหลวงชุมพรนะครับ ด้านหน้าจะเป็นกรมหลวงชุมพรทรงชุดหมอพรแบบนี้นะครับ นี่เป็นรูปประมาณว่ารูปขาวดำนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นแผ่น ทองแดงนะครับ แผ่นทองแดงปั๊มยันนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีเป็นแผ่นเงินก็มีนะครับ นี่ แต่องค์นี้เป็นแผ่นทองแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ นะครับ ใบหน้าของกรมหลวงชุมพรนะครับ จะทรงชุดหมอพรนะครับ ก็จะเป็นใบหน้าที่ลักษณะมีหนวดเขาหนวดแบบนี้นะครับ นี่ ความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ทรงชุดหมอพรนะครับ ก็ลายเซ็นอาภากรนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่ารอสอนะครับ131หรือว่า130เนี่ยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ชัดนะครับ นี่ ลักษณะออก ขาวดำนะครับ หรือว่าขาวน้ำตาลนะครับ นี่พื้นสีขาวนะครับ ในส่วนรูปก็จะออกสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนของเพชรที่ออกเป็นสีดำก็มีนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองแดงนะครับ นี่ ยันก็จะเป็นยันลักษณะเดียวกับ ยันที่อยู่หลังเหรียญกรมหลวงชุมพรปี 19นะครับ ยันนกคุ้มนะครับ ซึ่งยันนี้ก็ เขียนโดย เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรในร่างทรงนะครับนี่นกคุ้มนะครับผม เห็นชัดเจนนะครับ นี่พื้นผิวทองแดงก็มีความเรียบตึงนะครับ นี่ เป็นปั๊มแผ่นปั๊มลงไปนะครับ นี่ ตกสอนนะครับ เขียนว่ารุ่นสร้างอุโบสถนะครับ ตอนนี้ก็วัดถ้ำโพงพางนะครับ พร ปี 2552 นะครับ นี่พื้นเหรียญบริเวณนี้จะปรากฏเส้นสายฝนให้เห็นด้วยนะครับ นี่รอยเฉียงเฉียงเนี่ยนะครับ นี่ต่อโค้ดนะครับเป็นต่อโค้ดตัวนะนะครับ อยู่ในโค้ดวงกลมนะครับเห็นชัดเจนนะครับ องค์นี้ก็หมายเลข เลขอาราบิกนะครับ406นะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับถ้ามองจากด้านข้างก็เป็น ตัวล็อกเก็ตแล้วก็ปิดทับด้วยแผ่นทองแดงนะครับเป็นแผ่นปั๊มยันนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อีกฝั่งนึงนะครับก็เห็นเหมือนกันนะครับนี่ตัวล็อกเก็ตแล้วก็ปิดทับด้วย แผ่นทองแดงนะครับ นี่ ล็อกเก็ตรุ่นนี้ก็ออกแบบได้สวยงามนะครับลักษณะ ประมาณเหรียญเป็นทรงไข่นะครับผม นี่ ล็อกเก็ตกรมหลวงทรงชุดหมอพรแบบนี้ก็ สร้างน้อยนะครับ จะมีออกที่หลักเมืองนะครับปี 2535 นะครับ ออกที่วัดหาดสายแก้วนะครับปี 2555 นะครับ จะหาล็อกเก็ตที่ทรงชุดหมอพรนี่ จะสร้างน้อยที่นะครับ นี่องค์นี้ก็จัดสร้างที่วัดถ้ำโพงพางนะครับปี 2552 นะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อบุญมาวัดถ้ำโพงพางนะครับ ขณะนี้ท่านก็ได้เสียชีวิตแล้วครับหลวงพ่อบุญมา วัดถ้ำโพงพางร่างกายท่านก็ไม่เน่าเปื่อยนะครับท่านรับประทานเจตั้งแต่ สมัยบวช จนถึง มรณภาพเลยนะครับรับประทานแต่อาหารเจนะครับ นี่ พระที่ได้รับความนับถือของจังหวัดชุมพรอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่สงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ นี่เป็นล็อกเก็ตที่ สร้างน้อยหายากเหมือนกันนะครับราคาเล่นหานะครับ ในส่วนของเนื้อปิดทับด้วยทองแดงแบบนี้ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนอง รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่จะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ ไว้พบเจอในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมช่องทางการติดตามจะอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับสามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะ องค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ